หญิงหนักที่สุดในโลก สู่เส้นทางลดความอ้วน นี่คืออีมานอาเหม็ด หญิงวัย 36 ปีที่อาจจะหนักที่สุดในโลก เธอถูกส่งจากบ้านของเธอในซานเดรียอียิปต์ไปที่ MUMBAI ประเทศอินเดีย โดยเครื่องบินขนส่งสินค้า เมื่อไปถึงที่หมาย น้ำหนักเกือบครึ่งตันของเธอจะถูกลดลงให้เหลือ 445 กิโลกรัม ด้วยการรับประทานอาหารเหลวนาน 25 วัน ก่อนจะเข้ารับการผ่าตัดเพื่อลดขนาดเพิ่มเติม ดูภาพแล้ว แม้แต่การเดินทางก็อาจจะยากเท่ากับการผ่าตัดเลยนะเนี่ย เธอต้องนอนบนเตียงสร้างพิเศษ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ทุบทำลายผนังห้องนอนของเธอ เพื่อนำตัวเธอออกมาด้วยเครน อีมานต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคเท้าช้าง ที่ทำให้ร่างกายบางส่วนของเธอบวมตุย นอกจากนี้เธอก็ยังพูดไม่ได้ แขนขวาและขาของเธอก็เป็นอัมพาตเนื่องจากโรคหลอดเลือดสมองแตก และเธอก็ยังมีปัญหาปอดขยายตัวไม่เต็มที่ ความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวาน อีมานจะเข้ารับการผ่าตัดกระเพาะด้วยการส่องกล้องที่โรงพยาบาลเซฟี โดยนายแพทย์มุฟฟี่ที่เสนอความช่วยเหลือให้ฟรีๆ โดยคุณหมอจะตัดกระเพาะอาหารของเธอออกราว 15% ของขนาดเดิม คุณหมอตั้งใจว่าจะใช้เวลา 4 ปี เพื่อช่วยให้เธอลดน้ำหนักลงเหลือน้อยกว่า 100 กิโลกรัม สร้างความหวังในการยืดชีวิตของสาวรายนี้ที่กำลังตกอยู่ในอันตราย